สวัสดีค่ะ อยู่กับสาวอรบ้านนานะคะ วันนี้มาทำบุญ กฐินที่วัดป่านะคะ ที่วัดป่า
อุปโลกต่างๆไม่ว่าจะเป็นไม้กวาดนะครับ
เบิ่งร่วมบุญร่วม
ขบวนแรกขบวนที่สอง
กุศลไปนำกันนะคะ ที่วัดป่าของเราค่ะ กำลังเริ่มจะแห่แล้วนะคะกำลังเริ่มจะแห่แล้วจ้า
พี่น้องนะครับอยู่ใกล้ๆเอามาทั้งหมดนะครับ
คนเยอะมาก
คนไม้คนมือนะครับถือมาในกองกฐินอยู่ต้นทุนนี้
มีแต่คนบ้านเดียวกันหมู่หนึ่งกับหมู่สองนะคะ มารวมกัน สองหมู่บ้าน
ส่วนที่ว่าส่วนกองกฐินนะครับส่วนกองกฐินในที่นั้นมากเลยนะครับว่า อุปกรณ์ต่างๆ นะครับในกองกฐินของพวกเรา เป็นส่วนหน้านะครับ ส่วนที่สองก็คือ ต้นเงินนะครับ ส่วนที่สามก็จะเป็น ทีมงานของ ญาติพี่น้องของพวกเรา พร้อมแล้วครับ
กำลังจัดเตรียมอยู่จ้า แห่กฐินนำกันจ้า เริ่มแห่แล้ว วัดป่าบ้านคูดงนะคะ อยู่กับสาวอรบ้านนาเหมือนเดิมค่ะ นี่คือพิธีแห่ กฐินบุญกฐินนะคะ ของชาวบ้านคูดงนะคะ เพิ่นแห่กฐินกันอ้อมศาลา อ้อมศาลากัน นี่คือประเพณีของคนอีสานนะคะ ม่วนๆกัน ต้นเงินกัน เพิ่นจะแห่กันอยู่3รอบนะคะ เออ 3รอบ ถึงจะขึ้นไป บนศาลาถวาย กองกฐิน สวยงามหลาย
ไปหายายเด้อ เอาย้อนย้อนย้อน
สวยงามหลายก็มีนางรำพร้อมนะคะ นางรำก็มีแต่คนสวยๆนะคะ นางรำก็มีแต่คนสวยๆ สวยงาม นางรำบ้านคูดงนะคะ วันนี้มาไม่ครบเท่าไหร่นะคะ สวยงาม นี่คือแห่กฐิน สวยหลายเปิดยายลีอะ อันนี้รอบที่2ใช่ไหมยาย รอบที่3บ่ ก็สี่สามไว้ค่ะ <laughs> เออ นี่คือแห่ สวยหลายงามหลาย
ใช่ล่ะ
ให้หนวดกลับมาตั้งอยู่กลางโน่น โอ้ยคนหลายหลาย ร่วมบุญกัน หลายกว่าทุกปีนะปีนี้ เนาะป้าว่าบ่หลายกว่าทุกปี แม่น หรือเขาเจ้าเฮ็ดเป็นต้นเงินฮะ ถ้าข่อยแต่กี้บ่เฮ็ดเด้เฮ็ดเป็นซองแหม <laughs> บ่เฮ็ดเป็นจั่งซี้ คนก็บ่เห็นเนาะ เฮ็ดแบบนี้ดีกว่า ได้สองรอบแล้ว แม่นบ่
เออถ้าหนูแย้มสองเที่ยเหรอ รอบที่เท่าไหร่แล้วหนู ย่าจำไหมล่ะ
ย่า
ว้ายอย่าเพิ่งแกะเลย เอาใส่ไว้
ฮะ โอ๊ย ให้ผู้ใดถ่ายให้เหรอ ยาย จะถ่ายบ่ได้บ่ให้ เพิ่นถ่ายให้ขอค่าอันนี้อะไรอยู่ เออ เนี่ย
จ้ะ สวยสวยสวยทุกคนเลย นางรำสวยทุกนางเลย เนาะ
ยายล้วน ว้า สวยมากเลย แม่ผู้ใหญ่ สวยมากเลยแม่ผู้ใหญ่ แม่ผู้ใหญ่บ้านครูนะคะ เออ <laughs> เขาลั่น หันนะเออ เออ
นำว่า
เอ ย ม่วนกันคักนะคะ อันนี้เป็นพิธีแห่ รอบที่สามคือเจ้าว่าอีหลีตัวป่ะ รอบนี้เป็นอันว่าขึ้นศาลานะคะ มาศาลาแล้ว ขึ้นศาลากันแล้ว
สามรอบแล้วก็ขึ้น
กองยาวเด้อ กองยาว กองยาวมาก กองกฐินสามัคคีของหมู่บ้านเรานะคะ หมู่บ้านสาวอรบ้านนาเนี่ยแหละค่ะ เบิ่งดูกองยาวมากเลย โอ้ย สวยงาม ขึ้นสู่ศาลาแล้วจ้า เจ้าไลฟ์สดบ่ป้า เออ ยายทองขัน โอ้ย ขึ้นสู่ศาลาแล้วนะคะ มองกล้องยาวขนาดเลย ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ